สวัสดีครับผมอาร์ต ARTYDIY นะครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับวันนี้นะฮะผมมีตัวเครื่องมือไร้สายน้ำหนักเบามาแนะนำอีกสักหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เลยฮะมาจากแบรนด์เจียพูนะครับหรือว่าเจียปู้ก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนจะเรียกกันได้เลยเป็นตัว 16.8 โวลต์อีกแล้วนะผมบอกเลยนะตอนนี้ตัว 16.8 โวลต์นะครับกำลังได้รับความนิยมอย่างมากจากในหมู่ช่างนะครับงานขึ้นบนที่สูงบนหลังคาต้องยกให้ตัวนี้จริงๆนะฮะเนื่องด้วยน้ำหนักมันเบากล่องเขาให้มาเป็นเกรดพลาสติก PP อย่างดีนะครับก็แข็งแรงดูดีเลยสวยนะตัวนี้นะครับตัวกล่องนะตัวหูล็อกด้านนี้นะครับจะมีปั๊มนูนคำว่า Brushless นะฮะอ่ะดูกันใกล้ๆครับประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเทาผมถือว่าสวยเลยนะฮะสำหรับฝาปิดล็อกนะครับแล้วก็ตัวกล่องนะฮะเป็นสีดำนะครับตัดสีแดงแบบนี้เลยแล้วก็มีรายละเอียดตรงนี้ครับปั๊มนูนคำว่า True นะครับแล้วก็ปั๊มนูนตรงนี้คำว่า Brushless นะฮะสวยดีโอเคมาแกะกันดูเลยครับปึ๊บ ฟึบนะตัวนี้ครับเป็นสว่าน2ระบบไร้สาย 16.8 โวลต์นะครับเน้นน้ำหนักเบาผมบอกเลยเขาให้ตัวนี้มาด้วยนะครับเป็นตัว belt เอาไว้คล้องเข็มขัดนะครับก็คือฝาด้านหลังตัวนี้นะฮะนี่เลยก็คือเราไม่ต้องไปหาซื้อเลยนะครับตัวนี้มีมาให้ในกล่องเลยพร้อมใช้งานนะครับมีปั๊มลึกคำว่า BL Motor นะฮะตัวนี้แล้วถัดมาครับก็จะมีหัวไขควงแถมตัวนี้มาให้อีก1ชุดนะครับเป็นหัว PS2 ด้านหนึ่งแล้วก็เป็นหัว2แฉกอย่างนี้อีกด้านหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับที่ชาร์จให้เป็นสายชาร์จนะครับตัวนี้จะเขียนว่า 0.8 แอมป์นะครับถ้าใครมีเป็นแบบแท่นชาร์จนะครับหรือว่าเป็นสายชาร์จที่รองรับ 1 แอมป์หรือ 1.5 แอมป์เนี่ยเอามาชาร์จนะครับจะเร็วขึ้นหน่อยนะก็ในส่วนนี้เขาแถมมาเป็นแค่ 0.8 แอมป์ช้าไปนิดนึงครับแน่นอนครับแบตเตอรี่เป็น 16.8 โวลต์มีภาษาไทยไหมด้วยเดี๋ยวนี้พัฒนานะครับก็เป็น 1.3 แอมป์อาวครับตัวนี้เป็นลิเธียมไอออน 18650 นั่นเองนะครับตัวซ็อกเก็ตตัวนี้นะฮะเป็นซ็อกเก็ตที่คุ้นเคยอีกแล้วผมชอบนะซ็อกเก็ตแบบนี้มันเสียบเข้าไปแล้วมันทำให้ตัวซ็อกเก็ตกับตัวเบ้ารับที่อยู่ในเครื่องมือของเราเนี่ยมันกระชับลดปัญหาเรื่องไฟกระชากไฟ arc นั่นเองนะครับตัวนี้สามารถใส่ได้กับ Calidi ได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตัว 16.8 โวลต์ของเขาที่เป็นไขควงคลัชสว่าน3ระบบหรือว่าไขควงกระแทกนะฮะและที่สำคัญยังเอาไปใส่กับตัว Pumpkin ได้ด้วยนะครับที่ผมเพิ่ง Review ไปก่อนหน้านี้แบตก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยก็จะเหมือนกันทั้ง2ก้อนครับเป็น 1.3 แอมป์อาวนะครับถัดมาที่ตัวเครื่องมือของเขาเลยครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเลยครับแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะฮะเจียปู้เป็นสว่าน2ระบบนะฮะที่ถอดหัวได้แน่นอนครับคุณใช้งานได้อเนกประสงค์ตัวนี้นะฮะเป็นหัวจับดอกสว่านแบบกลมสามารถจับดอกได้สูงสุด 10 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เท่าที่ผมได้ลองนะหัวสว่านไม่ค่อยรูดนะตัวนี้นะครับเวลาเราล็อกเข้าไปปกติมันจะมีเสียงแบบคลิกล็อกใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้มันแปลกนะมันไม่ดังอะไรเลยนะแต่มันแน่นนะฮะแล้วมันอยู่ดีจริงๆไม่ค่อยคลายเลยนะผมได้ลองแล้วก็ถือว่าประทับใจในส่วนเรื่องของหัวจับสว่านเขานะครับแน่นอนแล้วเมื่อคุณถอดมาแบบนี้นะครับ อ่ะเป็นสิ่งที่คุณคุ้นเคยมากนะครับ เมื่อเราถอดออกมานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไขควงคลัชนะครับ ก็เป็นหัว hex 6.35 มิล สามารถใส่ดอกไขควง PS2 ใส่ดอกหัวบล็อกที่เป็นหกเหลี่ยม หรือว่าดอกสว่านที่เป็นหกเหลี่ยมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็อเนกประสงค์ และด้านในนะครับที่เห็นขาวๆนั่นเป็นแม่เหล็กนะ แรงดูดสูงเหมือนกันนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ฮะก็จะใส่ประมาณนี้ครับปึ๊บ เนี่ยอยู่แล้วนะก็ไม่หลุดง่ายครับ ส่วนคลัชที่ให้มานี่นะฮะ ถือว่าให้มาสูง 21 ระดับเลยนะ แล้วเวลาปรับเนี่ยผมมีข้อตินิดนึงนะครับ ตัวคลัชน่าจะแข็งไปนิดนึงสำหรับผมนะ ผมว่ามันแข็งไปหน่อย แต่ก็ถ้าบิดมาแรงๆต้องระวังตรงนี้นะครับ สันตรงนี้มันจะมาโดนมือ ผมโดนมาแล้ว2รอบนะ ค่อนข้างเจ็บเลยนะครับ แล้วก็ตัว texture ตัวที่ปรับคลัตช์ตัวนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าลื่นๆไปนิดนึงนะครับ มันมีเป็น texture แบบนี้มาให้นะ แต่มันไม่ค่อยมีความแบบเขาเรียกอะไรเป็น grip นะฮะ มันไม่ค่อยสากมือมันๆนี่ลื่นเลย ต้องใส่ถุงมือจะดีครับถนัดเลย แล้วก็เกียร์แน่นอนครับ มี2เกียร์ เกียร์1และเกียร์2นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มาแข็งไปนิดนึงอ่ะเอาตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับก็จะมี2เกียร์เช่นกันนะครับ มีเกียร์1และเกียร์2สำหรับผมนะ ตัวที่ผมได้มานี้ผมถือว่ามันแข็งไปนิดนึงนะ ผมไม่รู้นะครับว่าของคนอื่นจะเป็นไหมแต่สำหรับผมผมว่ามันแข็งไปนิดนึง ก็ถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้ก็ดีนะ แข็งครับ โอเค ตัวนี้นะฮะชื่อรุ่นของเขาก็จะเป็นรุ่น JP-SS 168-100 นั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะฮะเขาเคลมมาว่า 95 นิวตันเมตรนะ ก็ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ได้ไปลองนะ แรงบิดก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนในรอบของการใช้งานเขียนไว้ว่าสูงสุด 2,200 รอบต่อนาที ผมว่ายังไงก็ไม่ถึงครับ ผมเดาว่าไม่เกิน 1,500 ส่วนในเรื่องสเปคเนี่ยแน่นอนครับ บางแบรนด์ก็ยังเขียนเวอร์เกินไป แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าใช้งานมันก็เล่นได้ครับ โดยประมาณนะฮะก็ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ตรงนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มาพูดถึงเรื่อง grip ที่ให้มานะครับ เป็นยางนะ TPU นะหนึบๆนะครับ texture ตรง grip ตรงนี้จะไม่มีอะไรนะครับ เป็นลายประมาณนี้เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ จะมีตัวขีดเส้นสายแบบนี้มาให้นะครับ เป็น texture ก็ในส่วนของเรื่อง grip ผมไม่ได้มีข้อติอะไรนะครับ ถึงมันจะดูเรียบๆไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่มันก็จับถนัดดีครับ ไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไร แม้กระทั่งเราไม่ได้ใส่ถุงมือนะ ในสล็อตช่องใส่แบตก็ถือทำมาได้ดี แต่สิ่งที่ชื่นชมสำหรับตัวนี้เลยนะครับ คืองานประกอบอยากให้ทุกคนดูนะฮะ ประกบดีสนิท แล้วก็ตัว TPU นี่คือไม่เยื้องกันนะฮะ ถ้าเราสังเกตตรงนี้เห็นไหมมันเท่ากัน นั่นหมายความว่าตัวซ้ายตัวขวาตรงนี้เขาสร้างมามันได้แบบมาตรฐานดีมันเท่ากันนะครับ ก็คือไม่ใช่ประกบแล้วตัวยางเยื้องมานิดนึงมันก็ดูไม่สวยใช่ไหมฮะ ตัวนี้งานประกอบดีครับนี่สนิทแนบแน่นเลยนะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ในส่วนของเรื่องสวิตช์นะครับ ถือว่าน้ำหนักดีนะครับ กดโอเคเลย ไม่หนืดไม่ฝืดเกินไปกดดีครับ แล้วก็สวิตช์ซ้ายขวาผมถือว่าอันนี้ทำได้ดีดีจริง ๆนะครับ เพราะว่ามันไม่งอกแงกนะฮะ มันไม่ดูหลวมมันดูแบบเฮ้ยกระชับเลยนะ และด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีปั๊มนูนนะครับคำว่า BL บ่งบอกว่าเป็น brushless motor แล้วก็จะเป็นไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ 3 ขีดนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้อยากให้ดูนะเป็นรูระบายของบอร์ดวงจรนะครับ จะมีให้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็ถัดมาที่ด้านบนตรงนี้จะเป็นรูระบายของมอเตอร์นะฮะนี่1 2 3 ลมออก 3 รูนี้เลยนะ ทั้ง2ฝั่งเหมือนกันครับแต่ด้านหลังอันนี้เป็น key highlight นะ ก็คือปั๊มนูนคำว่า brushless นะครับ แล้วก็เป็นสีดำเป็นพลาสติกอย่างนี้ แต่มันจะมีรูมาให้ 4 รู ด้านบน 2 ด้านล่าง 2 เวลาใช้งานเนี่ย ผมสังเกตได้เลยนะครับ ไอความร้อนเนี่ยมันออกจากรูนี้ดีเหมือนกัน แน่นอนครับ มันมีผลทำให้เรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟ LED ก็จะมีตรงนี้ 1 ดวง เท่าที่ได้ลองก็มีความสว่างดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศของมอเตอร์อีก 2 รู นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ แล้วก็ในเรื่องของตัวสวิตช์ปรับระดับความเร็ว ตัวนี้เป็นแบบ linear นะฮะ ไม่ใช่เป็น step นะ ที่ผ่านๆมาที่ผมได้ Review นะ ส่วนใหญ่จะเป็น step นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 อะไรก็แล้วแต่นะ แต่ตัวนี้เป็นแบบ linear linear คืออะไรครับ มันกดไปเนี่ย มันเร่งตามมือเราเลย ก็คือแบบ วีดมันจะเหมือนตัวเครื่อง jet take off ฮะ ลองดูเลยดีกว่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือเรื่องไฟ อันนี้ถือว่าสว่างทำได้ดีนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ ก็ทำได้ดี แต่เรื่องไฟนี่นะฮะ จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ จะออกเป็นแนวแบบฟุ้งๆซะส่วนใหญ่นะครับ ไอตัว 16 โวลต์ที่ผมเห็นว่าทำได้ดีที่สุดเนี่ย จะเป็นของตัว Pumpkin นะฮะ ตัว Pumpkin ตัวนี้ไฟโฟกัสดีมากเป็นดวง แล้วก็ทำงานเนี่ยสว่างชัดเจน คือไฟมันโฟกัสที่ชิ้นงานเราเลยนะครับ แต่อันนี้จะดูฟุ้งๆไปนิดนึง แต่ถามว่าสว่างไหม สว่างครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดความเร็วรอบกันดีกว่านะฮะว่าความเร็วรอบเกียร์1และเกียร์2เนี่ยสูงสุดได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะวัดความเร็วรอบที่เกียร์1ก่อนนะครับ ส่วนที่เกียร์1นะฮะจะนิ่งอยู่ที่ประมาณ 365.8 RPM นะครับ ประมาณนี้นะ เรามาดูกันรอบเกียร์2กันครับ ก็จะนิ่งอยู่ที่ 1,192 RPM นะครับในส่วนนี้ และนี่ก็คือรอบการใช้งานทั้งหมด JIAPU รุ่นนี้นะครับที่เป็น 16.8 โวลต์นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวมาลองเจาะปูนดูกันบ้างนะครับ เนื่องจากตัวนี้นะฮะไม่มีระบบกระแทกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าปูนที่ฉาบแข็งๆนี่อาจจะเจาะไม่ลงนะ สิ่งที่มันจะเจาะได้นะครับก็เป็นพวกผนังมวลเบานะครับ พวกอิฐมวลเบาต่างๆ หรือเป็นอิฐบล็อกประมาณนี้นะครับ เนี่ยบล็อกประมาณอย่างเงี้ยนะครับ มันน่าจะใช้ได้นะ เนี่ยมวลเบามันเข้านิ่มๆอยู่แล้วฮะ โอ้สบาย ทะลุครับยังไงก็ทะลุอยู่แล้วมวลเบานี่มันหมูหมูเลยฮะ โอ้สบายครับเนี่ย ครับหวานๆเลยนะ ลองอิฐแดงแบบนี้ดูบ้างไหมฮะเผื่อมันจะเจาะได้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันจะได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาลองกันดูก่อนละกันเนาะ เพราะมันไม่มีระบบกระแทกช่วยครับ โอเค เจาะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้เจาะเข้าไปได้ลึกพอสมควรนะสำหรับตัวอิฐแดง อย่าลืมนะครับ ไม่มีระบบกระแทกนะ พอไม่มีระบบกระแทกนะ มันใช้แรงบิดอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วพอมันใช้แรงบิดที่ตัวมันอย่างเดียวนะครับ แน่นอนครับ มันกินโหลดเยอะ พอกินโหลดเยอะนะ มอเตอร์นี้รอบตกอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็หยุดตัดไปเองนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับเราเอาไปขันสกรูนะฮะ อิฐมอนแดงเนี่ย มันก็ค่อนข้างแข็งนะ ในการที่มันเจาะแล้วแบบไม่ได้ใช้ระบบกระแทกเลย แต่ใช้แรงบิดของตัวมันลงไปได้ขนาดนี้ เดี๋ยวลองมาเจาะเหล็กกันครับ สบายนะฮะ โอ้สบาย สบายครับหวานหวาน รอบความเร็วนี่ถือให้มาเพียงพอในการใช้งานเลยนะครับ โดยการทดสอบนี้ผมจะทดสอบระบบคลัตช์นะครับ โดยผมจะทำการทดสอบตั้งแต่เบอร์ 5 เบอร์ 10 เบอร์ 15 และเบอร์ 21 ตามลำดับ โดยจะทดสอบทั้ง 2 เกียร์นะครับ เกียร์ 1 และเกียร์ 2 โดยเริ่มแรกผมจะอยู่ที่เกียร์ 2 ก่อนนั่นเองนะครับ แน่นอนครับเมื่อเราถอดตัวหัวสว่านออกไปนะครับ มันก็จะเป็นตัวหกเหลี่ยม จะมีแม่เหล็กดูดไปอย่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแน่นพอสมควร ตัวแรกครับเป็นคลัตช์เบอร์ 5 เลยนะครับ โอเค ได้อยู่ประมาณระดับนี้ ต่อไปครับแน่นอนเป็นคลัตช์เบอร์ 10 นะครับ โอเค เบอร์ 10 อยู่ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเป็นคลัตช์เบอร์ 15 ครับผม และสุดท้ายครับเป็นคลัตช์เบอร์ 21 ครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นของเกียร์ 2 นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองที่เกียร์ 1 นะครับ แน่นอนครับคลัตช์เบอร์ 5 ก่อนเลยครับ อันดับแรกมาครับเกียร์ 1 sensitive ดีเว้ยคลัตช์เบอร์ 10 ที่เกียร์ 1 ครับ คลัตช์เบอร์ 15 ที่เกียร์ 1 ครับ โอเค ต่อไปสุดท้ายนะครับ เป็นเบอร์ 21 ที่เกียร์ 1 ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าแต่ละระดับคลัตช์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นคลัตช์ระดับ 5 ระดับ 10 ระดับ 15 และระดับ 21 นะครับทั้งเกียร์ 1 และเกียร์ 2 ที่เป็นคลัตช์เบอร์ 5 ระดับไม่ต่างกันเลยครับ ถือว่าเท่ากันนะครับ ระดับที่ 10 นะครับ ในส่วนนี้เป็นเสมอนะครับ แล้วถัดมาตรงนี้จะเริ่มเห็นนะครับเป็นเบอร์ 15 ตรงนี้นะเบอร์ 15 ด้านหลังที่เป็นเกียร์ 1 เนี่ยจะละเอียดกว่านะครับคลัตช์ที่เป็นเบอร์ 2 กลับลงได้มากกว่าแน่นอนครับเบอร์ 2 มันหยาบกว่า แต่เบอร์ 1 ได้ละเอียดกว่า และส่วนสุดท้ายครับเบอร์ 21 นะ อันนี้ผมก็ให้เสมอกันเลยนะครับ เพราะว่าลงได้เท่าๆกันเลยนะ ก็สรุปแล้วนะครับ JIAPU ในตัวนี้นะครับที่เป็นตัวซีรีส์ 16.8 โวลต์ของเขา ในเรื่องของงานคลัตช์นะ ผมดูแล้วละเอียดดีมากๆครับ เพราะว่ายังไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่ว่าลงไปเยอะโดดๆเลยนะ พูดง่ายๆว่าตัวเกลียวยังอยู่นะครับ เพราะว่าสกรูตัวนี้ diameter มันยาว 6 นิ้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าใช้งานติดตั้งงานขันละเอียดงานสกรูช่างไฟช่างฝ้าน่าจะชอบครับ ตัวนี้ว่าถือว่าละเอียดดีมากๆ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอามาทดสอบโหมดขันนะครับ ก็คือโหมดเจาะเลยนั่นแหละ เอามาขันสกรูดูว่า diameter ตัวนี้นะครับ 5มิลลิเมตรยาว 6 นิ้วเนี่ย เกียร์ 1 กับเกียร์ 2 เนี่ยมันจะลงได้แค่ไหนครับ โดยเกียร์ 2 ผมจะเป็นฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือของผมขวามือของท่านนะ ตัวนี้ไม่มีการสะบัดนะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะ แรงบิดมันค่อนข้างสูงนะครับ เราก็ต้องเกร็งไว้นิดนึง 1 2 ไปครับ โอเคตัดนะครับ มือยังกำไกนะฮะ ไฟยังติดนะครับ ลองอีกทีที่ลงได้ไหม โอเค 2 ครั้งได้ประมาณนี้ครับ ผมไม่ฝืนแล้วนะ ต่อมาที่เกียร์ 1ครับ ไปครับ เกียร์ 1โอเคเลยลงได้มิดเลยนะครับ ผมต้องปล่อยก่อนนิดนึงนะ ถ้ามันปล่อยให้แบบมันมิดแบบสุดๆเลยเนี่ย ไปอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวมือผมพลิกนะฮะ ก็ถือว่าในส่วนนี้นะครับแรงบิดที่เคลมไว้ 95 นิวตันเมตรเนี่ย ผมก็ถือว่าน่าจะใกล้เคียงนะ แต่ไม่ confirm นะครับว่ามันจริงไม่จริงนะ แต่ถือว่าใกล้เคียงครับ เพราะว่าตัวนี้ไม้ค่อนข้างเนื้อแข็งนะ ขนาดไขควงกระแทกถ้าแรงบิดไม่ค่อยดี แรงบิดไม่พอก็เอาลงยากนะครับ 3 ระบบถ้าเป็นตัวเล็กๆ ถ้าไม่พอนี่ก็ถือว่าลงยากนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวสว่าน 2 ระบบของ JIAPU ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะถือว่าการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอาไปขันสกรูนะฮะด้วยหัวหกเหลี่ยมของเขาเองเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับคลัชมีความละเอียดใช้งานได้คล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของงานเจาะนะฮะหัวจับของเขาเนี่ยผมก็ต้องชื่นชมว่ามันจับดอกได้ดีมาก ไม่ค่อยรูดเลยนะ ก็ถือว่าทำได้ดีในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ให้ตัวตะขอด้านหลังท้ายเครื่องมาด้วยนะ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลยนะครับ และตัวนี้นะครับก็ให้มาครบครันกล่องเครื่องมือที่สวยใช้งานได้ดีนะครับ เก็บอะไรได้หลายอย่างเลย แล้วก็ตัวเครื่องงานประกอบก็ถือว่าดีครับ การใช้งานนี่นะก็ถือว่าโอเค เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับเอามาเจาะปูนพวกผนังอิฐมวลเบานะครับผนังอิฐบล็อกเนี่ยผมว่ามันเจาะได้นะ ใช้ดอกสว่านดีๆหน่อยผมว่าเจาะได้โอเคเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับในเซ็ตจะมีให้เลือกนะฮะว่าต้องการแบบ 1 ก้อนหรือว่า 2 ก้อนนั่นเองนะครับความจุ 1.3 แอมป์ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับก็ยิงยาวได้อยู่เหมือนกัน แต่ที่ชาร์จในส่วนนี้อาจจะชาร์จช้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าใครมีที่ชาร์จแบบ 1 แอมป์หรือว่าเป็นแท่นที่เป็น 1.5 แอมป์อันนั้นจะ work กว่านะครับ ก็โดยประมาณในส่วนนี้ ในตัวนี้ค่าตัวของเขาไม่แพงนะฮะ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ก้อนเดียวเนี่ยเริ่มที่ 600 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าเป็นแบตเตอรี่ 2 ก้อนก็จะมา 800 กว่าบาทนะครับ 800 ต้นๆ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามกันสำหรับคลิปหน้าผมจะมีอะไรดีๆมาแนะนำอีกนั้นกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ